และมาครับกับ skin ของน้องอุ้ยอ้ายนั่นเองนะ ต้องบอกเลยว่า skin นี้ก็สวยอยู่นะทุกคนนะ แล้วจะบอกว่าตี้นี้เป็นตี้รวยซะด้วยนะมีแต่ตี้ skin นะบอกเลย ทุกคนงานดีทุกคน skin งานดีทุกคน แต่ว่า map นี้ก็จะ ping ๆหน่อยนึงนะแต่จังหวะนี้ยังไง moonwalk มาก่อนนะ อ่าเหมือนจะเจอเป็น mercenary อันนี้เราไล่ burn เราไล่ burn ปลอกแขนเขาได้นะโอเคเห็นแล้ว Dancer อยู่ทางนู้นนะ แต่ว่าขอไล่ burn ปลอกแขนก่อนก็จังหวะนี้ยังไงฟาดไปแต่ไม่โดนนะ แล้วจังหวะนี้ก็ฟาดไปได้ได้ปลอกแขนมาหนึ่งปลอกนะ เดี๋ยวต้องดูเครื่องด้วยนะโอเคหันไปมองเครื่องแล้วโอเค เหมือนจะเห็นเป็น Dancer แล้วนะ อืมแล้วก็มีความหน่วงหน่วงด้วย หน่วงหน่วงเล็กน้อยถึงปานกลางอ่ะ พังกล่องไปก่อนนะอ่าโอเค Dancer พังไม้มาก็ ก็พังไม้นะ แต่จะบอกเลยว่าการพับแบบนี้ทำให้ Hunter เสียเวลามากเลยนะ มันจะฉีก space ได้ไกลมากเลยนะก็เกมนี้ก็ แต่จะบอกว่าเล่นอุ้ยอ้ายทีไรโคตรเหนื่อยเลย คือแบบเล่นอุ้ยอ้ายทีไรเหนื่อยมากเลยนะ เพราะว่าแบบตัวมันก็ไม่ได้เก่งไงเออ ถึงแม้จะ buff มาแล้วคือคือตัวมัน คือมันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นอะเออ ดูดิ เนี่ยขนาดนี้ยังมันไล่ตามเซิร์ฟไม่ทันเลย เปลี่ยนจาก gauge ได้ไหมเปลี่ยนจาก gauge เป็นมี cooldown แทนได้ไหมเออเนี่ยมันไล่ตามเซิร์ฟไม่ทันเลย เพราะว่าเราจำเป็นต้องบริหาร gauge ให้ดีแล้วจังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้ blink มาตบเรียบร้อยเป็น Terror Shock เลยนะ ที่จริงช็อตนี้ก็เสี่ยงอยู่นะวัยรุ่นถ้าเขาข้ามได้นี่ แล้วไม่โดนแผลเนี่ย โหแย่เลย แล้วจังหวะนี้ใช้วิชาที่ร่ำเรียนมาครับ แต่ว่าเหมือนปีศาจแมงมุมไม่รู้หรือเปล่า เพราะว่าตอนที่เป็นร่างหอใยเนี่ยสามารถคลานออกได้นะ ยิ่งเอาคลานไวมามันยิ่งคลานออกได้นะ คือเหมือนจะไม่รู้ฮะ เหมือนจะตก patch เพราะ patch ก่อนมันเหมือนจะคลานออกไม่ได้ไง แล้วเราสามารถอุดสไลเดอร์ได้แต่วันนี้ตีไปแต่ว่าไม่โดนนะ โอ้โห ไม่โดนได้ยังไงก็ไม่รู้นะ แต่วันนี้มีเมอร์เซนมาขวางทางก็ถุยน้ำลายใส่ Dancer ไปก่อนนะแล้วฟาดไปนะ ฟาดหมดไม่สนลูกใครครับตอนนี้ มาล่อเราก็ไม่สนใจนะ จังหวะนี้ยังไง ยิงยายไปแต่ว่า โอ้โห เหมือนจะไม่โดนนะ ไม่โดนก็ไม่เป็นไร เราไม่เมื่อย เราไม่เหนื่อย เราไม่ท้อ เราไม่แท้ เพราะว่าเกมนี้เราชนะยังไงล่ะ อ่ะจังหวะนี้ถุยไปแต่ไม่โดนนะไม่จริงช็อตเมื่อกี้มันไม่ควรถุยด้วยซ้ำ แล้วจังหวะนี้ยังไงถุยไปโดนเต็มๆนะแล้วเหมือนฮิวกันอยู่ด้วยฮะแล้วก็ฟาดไปฮะโดนนักสอบสวนนักสืบสวนอัคคีภัยฮะ แดนเซอร์ลากมาเครื่องเพื่อนด้วยนะเหมือนไม่ได้มาด้วยกัน เหมือนลากมาเครื่องเพื่อนนะ แล้วจังหวะนี้นะ step ที่ร่ำเรียนมานี่สามารถใช้ได้ทุกตัวละครนะโดยเฉพาะแมงมุมดูดูดูทุกคนไม่สามารถเข้าได้ฮะโคตรเกรียน แล้วจังหวะนี้ยังขวากทุยไปเมอร์เซนเข้าไม่ได้แล้วนะเมอร์เซนเจ็บนะ อ่าแล้วจังหวะนี้สาวน้อยวิ่งมาตีสวนไปเลยฮะ ไม่สนฮะ แล้วจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ก็ขากอ่าจังหวะนี้ก็ขากทุย เกลียดท่าพ่นน้ำลายอะ เกลียดมากท่าพ่นน้ำลาย จังหวะนี้ยังไง อ่าไม่โดนนะ จังหวะนี้ก็พ่นใยไปอีกรอบหนึ่งนะ สาวน้อยเหมือนวิ่งไปแล้วอืม ตอนนี้ก็กำลังลังเลอยู่นะว่าจะเปลี่ยน skill หรือไม่เปลี่ยนดีเพราะว่าแบบ อยาก tele ไปแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าจะมีเครื่องอยู่หรือเปล่าเพราะตัวเองเป็นคนที่ดูเครื่องไม่เป็นเนี่ย แล้ว blink ก็ใกล้จะมาแล้วด้วยจังหวะนี้สาวน้อย tele ไปแล้วนะ tele ไปหานักสืบสวนอัคคีภัยแล้วเรียบร้อยนะ จังหวะนี้ก็ไปเอาใยตัวเองก่อนฮะ นี่ใยนี้ได้ใช้นะ ดูเหมือนว่าจะมีเอฟเฟกต์ตอนที่ไอ้นั่นใยด้วยใช่ไหมดูดูดูเออสวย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 ตอนไปเล่นจริงไม่ได้สังเกตไง จังหวะนี้มีนาอีฟอยู่ฮะ เครื่องน่าจะใกล้จุดแล้วนะ อ่าแล้วจังหวะนี้ไงเดินมาแล้วฟาดไปเรียบร้อยนะล้มไปที่เรียบร้อย แต่เหมือนเครื่องมันจะได้ประมาณนี้นะ อืม ปีศาจแมงมุมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะทางอุ้ยอ้ายเองก็ไม่ได้รู้นะว่ามันจะมีเครื่องเตรียมแล้วนะ เพราะเรายังมีอ่าเขาเรียกว่าถ้ารู้ว่าเครื่องเตรียมแล้วนะ ถ้ารู้ว่าเครื่องเตรียมแล้วจะไอ้นั่นเขาเรียกว่าไงวะ ถ้ารู้ว่าเครื่องเตรียมแล้วก็จะไปพังเครื่องอยู่นะ เออแต่ว่าอันนี้เราไม่รู้ไงเออ hunter เขาไม่รู้หรอก เสือก็ไม่รู้กันจังหวะนี้ฟาดมันไม่โดนจังหวะนี้ก็ blink ไปตบเลยนะ ถ้าเกมนี้เอาเสมอนะเพราะว่าแบบ ไม่อยากเสี่ยงอืม แล้วจังหวะนี้ยังไงโอ้โห เหมือนมีคนไม่อยากช่วยฮะเอ้ยเหมือนมีคนอยากช่วยฮะ เหมือนต้องการจะรอตาแดงหมดหรือว่าอุ้ยอ้ายไปก่อนหรือเปล่าฮะแต่เขาไม่รู้หรือเปล่าว่าเราใช้ blink ไปแล้วนะจังหวะนี้แมงมุมก็เดินมาจังหวะนี้หูขึ้นแล้วนะ เดินหาก่อนฮะอ่ะมองซ้ายมองขวาไม่เห็นอ่ะเห็นรอยเท้าแล้วนะ ทางพนักงานสืบสวนอัคคีภัยเหมือนจะไม่เห็นแล้วก็โดนฟาดล้มเป็นที่เรียบร้อยอะ โห เรียบร้อยเลยฮะ จากที่จะออกสองดีๆอะกลายเป็นเขาเรียกว่าไงกลายเป็นเก็บสามเฉยเลยแมงมุม ต้องบอกว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าถ้าเขาตัดสินใจแบบ ไม่พลาดอะถ้าเขาตัดสินใจไม่ช่วยอะเออเขาก็จะแบบ เสมอไปแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้ก็เขาเล่นเสี่ยง high risk high return เนาะ เดี๋ยวมาครับจงเกมนี้ก็เกมอันนี้ อ่าไม่ spoil นะ เออเดี๋ยวดูไปดูกันเองก็ดูกันเองดูไป ว่าแมงมุมนี่ก็สวยจริงนะสวยจริง คือจะบอกว่าอ่าเดี๋ยวขอไม่เอามุมกล้องติดตาม อันนี้เป็น moonwalk นะไอ้นี่ถามว่าทำอะไรอ๋อ moonwalk moonwalk หลอกแสง แต่เหมือนจะหลอกตัวเองมากกว่านะนี่ไงนี่คือโมเดลนะ อันนี้ก็หันกล้องให้ดูก่อนนะ อ่านี่กลับมากล้องปกตินะแล้วจังหวะนี้เห็นแล้วนะ ฟาดไปจังหวะนี้โอ้โหบอกเลยว่า คุ้มนะ smiley face เนี่ยถือว่าคุ้มไหมไม่คุ้มนะ <laughs> อ่าจังหวะนี้ก็ย้ายไปก่อนนะ จังหวะนี้เนี่ยถ้าสมมติ เราสมมตินะเรา skill skill ยังมีใช่ไหมมี skill เราจะสามารถเราสามารถยิงขัดเขาได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ดูตัวอย่างแน่นอนตัวอย่างการยิงขัดนะจังหวะนี้ตีไปไม่โดนนะ พังไม้ไปก่อนครับ และเหมือนจะลากมาเครื่องเมอร์เซนนะเกมนี้ก็เอ้ยวันนี้ไม่รู้เป็นไรเจอเซอร์ลากใส่เครื่องกัน บ่อยมากๆเลยฮะจังหวะนี้ข้ามไปก็ blink ตบไปเลยฮะเรียบร้อย และเหมือนเมอร์เซนจะมาแล้วเหมือนเมอร์เซนจะเครื่องเมอร์เซนอยู่ตรงนี้ด้วยนะ น่าจะได้ไม่เยอะ ผู้อย่างรู้ถึงถึงกับกดบอกขอโทษเลยนะ ขอโทษทำไมไม่ไม่มีใครทำอะไรผิดนะ แล้วจังหวะนี้ไง จังหวะนี้พ่นย้ายไปแล้วก็ฟาดไปนะ เมอร์เซนไม่สามารถเข้ารอบสองได้นะถ้าจะเข้ารอบสองก็ฮิวกันก่อนนะอะไรทุกคนดูนะ แล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้พุ่งไปแล้วว่าโอ้โหเหมือนใยไปฮะแล้วโอ้โห เหมือนพุ่งพอดีเลยฮะกับเสียนกที่ส่งนกมาเนาะ เอาตรงเราตีก็ได้นะแต่ว่านกจะหมดเลยไงอ่ะนกหมดแล้วก็พุ่งพ่นใหญ่ไปแล้วแต่วันนี้โอ้โหเหมือนจิตรกรมันจะมองมองหน้าเหรอนี่ มันคุ้มขนาดนั้นเลยเหรอจิตรกร จังหวะนี้ก็รอดูอยู่ฮะ เมอร์เซนทำอะไรเอ่ยเมอร์เซนหาของนะ ในฝั่งของแมงมุมฮะก็ก็เดินไปก่อนฮะ ก็เอากลับมาโซนเครื่องที่เดิมนะ เพราะว่าเพื่อนไม่สามารถลากออกจากเครื่องได้ ถึงแม้จะมีทั้งเซียมีทั้งไอ้นั่นก็เถอะ แล้วจังหวะนี้ดูเครื่องสั่นไปพลางๆนะ จังหวะนี้เหมือนจิตรกรเข้านะ จิตรกรมีรูปอยู่นะ จังหวะนี้เราไม่ต้องมองนะถ้าเขาวางรูปเราแค่ไม่ต้องมองนะแต่เหมือนจะมีแผนสำรองหรือเปล่าเหมือนเมอร์เซนเขาฮิวอยู่หรือเปล่าจังหวะนี้ฟาดจิตรกรไปเรียบร้อยเลยนะแล้วก็เคลียร์รูปก่อนนะเพราะอันนี้ไม่รู้ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามันจะมีคนซ้อนเนี่ย ถ้าไม่ถ้ารู้ว่าไม่มีคนถ้ารู้ว่ามีคนซ้อนนะจะแบบไม่รีบไอ้นั่นเลย จะฟาดเมอร์เซนก่อนนะ แต่วันนี้พุ่งไปยังไงไม่โดนนะพุ่งแต่วันนี้ ฟาดไปอ่ะไม่โดนอีกแล้วนะแต่วันนี้โอ้โหนี่ เห็นไหมอย่างที่บอกเลยนะ แมงมุมมันสามารถทำอย่างนี้ได้นะจังหวะนี้ติดใยขั้นสองขั้นแล้วก็พับไม้ก็ไม่รอดแล้ว แมงมุมมันสามารถขัด ตอนที่โจ๊กเกอร์นั้นได้นะไม่ว่าจะเป็นการตีหรือการยิงใยคือการยิงใยคือแบบ คือ ไอ้แมงมุมอ่ะเวลายิงใยอ่ะมันชอบศัตรูเป้าเป้าที่มันอยู่นิ่งๆใช่ไหมแล้วแบบโจ๊กเกอร์ระหว่างที่ปล่อย skill อยู่มันกำลังจะกด skill น่ะมันก็อยู่นิ่งๆมันเป็นเป้านิ่งของศัตรู หรือว่าเป้านิ่งของแมงมุมนะทำให้แบบแมงมุมสามารถยิงได้สบายๆเลยนะ แต่ว่าเมืองเซินเนี่ยสามารถไม่สามารถเข้าได้นะจะบอกว่าเมืองเซินไม่สามารถเข้าได้แล้วก็ไม่สามารถฮิวได้เลย แล้วจังหวะนี้ยังไงปาไปโอ้โหไม่โดนนะ นึกว่าตัวเองเล่นอันวานะ เพราะว่าปกติอันวาคือการที่เราเงยหน้าขึ้นใช่ไหมแล้ว เราไอ้นั่นอะเราแบบเราจะสามารถทำให้ ไอ้นั่นอะมันชิ่งได้อะไรวะขั้วมันชิ่งใส่เซอร์ได้นะตอนนี้โอ้โห ยิงใยไปมันเบี้ยวขนาดนี้ก็ฟาดไปเลยดี อ่าที่จริงไม่แนะนำให้ไอ้นั่นนะไม่แนะนำให้ blink ตอนนี้นะเพราะว่าเขาเรียกว่าไงวะ ไม่แนะนำแล้วกันอะไม่แนะนำ แต่ว่าที่ blink ตอนนี้ก็เพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่าเขาเรียกว่าไง อ๋อเดี๋ยวยิงยิงใยติดไปแล้ว คือโอกาสโอกาสที่เขาจะไฟวิวหลบได้คือมันจะน้อยไง คือถ้าเราแบบอาจจะวันนี้ฟาดไปโหเรียบร้อยแล้วเสียเชิงบอกเลยเสียเชิง คือถ้าเราแบบ อ่ะเก็บใยก่อน ไป blink ตอนที่แบบเขาเลือดน้อยๆเนี่ย skill ตายยากเนี่ยแสดงว่ามันหลบมันสามารถหลบตมันสามารถหลบ blink ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงเออ แล้วจังหวะนี้ยังไง อ่าแล้วจังหวะนี้โอ้โหพยายามไม่มองฮะแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องมองจนได้ฮะ แล้วจังหวะนี้โอ้โหเห็นไหมจิตรกรเก็บรายละเอียดด้วยนะ ที่เขาทำเพราะว่าอะไรรู้ปะ ที่เขาทำเพราะว่าเราแบบคือถ้าเป็นแมงมุมอ่ะมันสามารถใหญ่ๆๆตามมาได้นะ คือถ้าเขาไม่พังมาพับพับไม้เนี่ย เราก็แบบเราก็สามารถวิ่งตามไปได้จังหวะนี้โอ้โหไม่โดนนี่ไงวะ คิดว่าจะโดนแล้วสิ เมื่อกี้คิดว่าจะโดนก็เลย ถอยไปถอยไปหาเซียนะแต่ว่าเราก็ยังเห็นเซียอยู่นะเพราะว่าเซียติดติดตะข่ายติดใยไง แต่ว่าถ้าเสียงถอนใยเนี่ยคิดลึก พูด เสียงถอนใยเนี่ยไม่ได้จริงๆอ่ะจังหวะนี้ก็ moonwalk ไปก่อนนะ การ moonwalk ก็ช่วยอยู่ระดับหนึ่งนะมันเป็น step ขั้นขั้นกลางของ hunter นะที่เรา moonwalk นะแต่ว่าอันนี้ไม่ moonwalk moonwalk ไม่ได้เต็มที่ แล้วจังหวะนี้ยังไงอ้า ทำท่าตีนะแต่ที่ไหนได้พ่นใยนะ จังหวะนี้ก็เครื่องเหลือสองอะแล้วก็ล้มหนึ่งเจ็บหนึ่งโดนไล่หนึ่งอ๋อยิงแกไปไม่โดนฮะฟาดไปเรียบร้อยฮะ ถ้าเมอร์เซนเข้าเมอร์เซนก็เข้าได้แต่ว่าเมอร์เซนจะเมอร์เซนจะล้มแทนนั่นแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรยุ่งยาก แต่ว่าถ้าเมอร์เซนเล่นดีแล้วไม่โดนใยเนี่ยก็อันนี้ก็เข้ารอบ ไม่ดิเข้ารอบสองไม่ได้ อันนี้ก็ยังไม่ล้มนะ จังหวะนี้ก็พังไม้ชิวๆไปก่อนนะ ต้องบอกเลยว่าเกมอุ้ยอ้ายเนี่ยทำมาแค่สองเกมนะเกมอื่นอย่างเช่นตัวโอเปร่าเนี่ยทำมาเป็นสี่เกมห้าเกมแต่อันนี้สองเกมพอเพราะว่าคือแบบเล่นแล้วเหนื่อยมากเลยอันนี้ให้ดูอีโมให้ดูอีโม คือเล่นอุ้ยอ้ายทีไรโคตรเหนื่อยอ่ะ ก็เข้าใจว่าไม่ใช่ main แล้วก็แบบอืม แต่นี่ฟาดไปเรียบร้อยเลยนะ บอกแล้วว่าคือถ้าเข้ามาช่วยมันก็มีความเสี่ยงที่เขาจะล้มด้วยนะ แต่ว่าเมื่อกี้เราเล่นเฟสสักหน่อยก็ยังก็ได้นะให้เซียบินไปก่อนเนี้ยเราค่อยตีทีหลัง แล้วจังหวะนี้อ่า เห็นเครื่องสั่นแล้วนะ พยายามไปเช็คฮะเก็บใยก่อนฮะ ไปเช็คแถวๆนี้ก่อนนะ อ่ะเห็น เครื่องเลิกสั่นอย่างนี้ก็แสดงว่ามีคนมานะหรือเขาอาจจะไปตอนนี้ก็คิดอยู่ว่าอ่ะเขาอาจจะเบี่ยงไปอีกเครื่องนึงก็ได้เพราะว่าถ้าเราเป็นเซอร์เราก็จะทำใช่ไหมล่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็มาเช็คเพื่อให้แน่ใจก่อนนะ อ่ะไม่มีจังหวะนี้หูขึ้นแล้วนะก็มาเช็คก่อนนะ ถ้าเป็นความคิดฮันเตอร์นี้คือแบบเดินอ้อมไปทางนี้แน่ๆเลยแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่อ่ะ แล้วเหมือนเมอร์เซนจะลุกเองแล้วฮะแต่ว่า เหมือนเพิ่งเห็นฮะ จังหวะนี้แมงมุมคิดว่าไปฮิวกันนะถามว่าทำไมก็ตัวเองเล่นก็จำได้อยู่แล้วว่า คือแบบช็อตนี้เราคิดว่าแบบเขาอาจจะไปฮิวกันเขาไม่ได้ลุกเองหรอกเออ ซึ่งมันจะเป็นผลมาจากซึ่งเป็นมันจะเป็นผลมันทำให้มีช็อตต่อไปนี่แหละเออ แต่ว่าถามว่าลุกเองมันเสี่ยงไหมสำหรับเมอร์เซนก็เสี่ยงนะ เพราะว่าลุกเองมันแบบ คือมันเหมือนแบบ เราสามารถให้เพื่อนฮิวได้ครั้งหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าถ้าลุกเองไปแล้วอ่ะคือ คือเพื่อนอ่ะจำเป็นต้องมาฮิวอย่างเดียวเลย คือปกติคือไม่จำเป็นต้องฮิวครั้งหนึ่งก็ได้ โอ้ยยิ่งพูดยิ่งงงพอพอพอ อธิบายสั้นๆก็คือการที่เราลุกเองเนี่ยก็เหมือนตัดขาเราไปข้างหนึ่งนั่นเองนะ ลองคิดดูสิถ้าสมมุติว่าช็อตนี้เมอร์เซนเก็บลูกเองเอาไว้สมมติอะเมอร์เซนเก็บลูกเองเอาไว้แล้วเมอร์เซน ลุกขึ้นมาปั่นใช่ไหม ลุกขึ้นมาปั่นเนี่ยเมอร์เซนก็จุดได้นะเนี่ย ช็อตนี้มันจุดได้นะที่จริงอะจังหวะนี้พ่นใยไปไม่โดนนะ จังหวะนี้ก็มองเครื่องเลยนะเพราะว่าเรามีเปลี่ยน skill นะ มองเครื่องเพราะว่าอะไรมองเครื่องเพราะว่า เมอร์เซนลุกแล้วเนี่ยจะได้เขาเรียกว่าเมอร์เซนลุกปุ๊บจะได้ tele ไปปั๊บเลยนะ ตอนนี้พ่นใยไปไม่โดนนะ แต่ว่าไอ้แมงมุมนี่ไม่รู้นะ แมงมุมไม่รู้ว่าแบบ เมอร์เซนเขาลุกเองไปเลยเพราะว่าแบบเราก็ไม่เราก็ไม่ใช่คนที่แบบเห็นครบ องค์ประกอบทั้งหมดทั้งหลายแหละอะยิงใยไปนะ อ่า แล้วจังหวะนี้คือความเข้าใจผิดนะทุกคนนะ จังหวะนี้ถามว่ายืนนิ่งทำไมล่ะพี่ยืนนิ่งทำไมล่ะพี่อ๋อเปล่าหรอก คือเราต้องห่อจิตรกรครับ เพื่อไม่ให้เมอร์เซนน่ะลุกขึ้นมาจุดได้เว้ย แต่ว่าหรือว่าถ้าเมอร์เซนลุกขึ้นมาก็จะ tele ไปเลย เราก็ต้องรอไปก่อนนะอือฮึแต่ก็ผลมันก็เห็นผลเห็นผลชัดชัดเจนแล้วแหละว่าเออมันก็เก็บสี่แล้วนะ แต่อันนี้เราไม่รู้ไง เราไม่ได้ทรมานเขาแต่ว่าเราเราไม่รู้ คนไม่รู้ย่อมผิดแล้วจังหวะนี้ก็ tele ไปเลยฮะ เมอร์เซนไม่ยอมลุกเองจังหวะนี้ก็หาเมอร์เซนให้ควักฮะ หาแบบพลิกแผ่นดินหา จังหวะนี้ไม่มีฮะ คิดว่าอยู่ตามเครื่องหรือเปล่าก็ไม่มีฮะ อ่ะจังหวะนี้ครับไปดูตรงนู้นฮะ อ่ะเหมือนเห็นแล้ว เพราะว่าเอา perk สิบแปดเมตรมานะ มันเห็นแล้วก็ยกมาเรียบร้อยเลยนะ เกมนี้ก็เก็บสี่ตามสไตล์วัยรุ่น taste ดีไปนะฮะ เป็นไงครับสำหรับ skin แมงมุมก็ทุกคนคิดว่าสวยหรือเปล่า ส่วนตัวผมคิดว่ามัน ก็สวยดีนะแป๊บนึงถ่ายปกแป๊บอืมแค่โอเค